เวลาที่ ที่มีคนมาดูแล้วเอออยากเอาไปทำที่บ้านบ้างไม่ต้องซื้อเป็นโรงสำเร็จอะไร
อันนี้ก็คือเอาสองของเก่าที่เหลือมา
ใช่ใช่ค่ะมาทำ
มามาทำอืม แสดงว่าพ่อเขาเป็นช่างนะนี่ใช่ไหม
กับ
อืมตัดแต่งสนามกอล์ฟเขาเป็นช่างเขารู้เขามีหัว
พ่อเป็น shaper ดันสนามเลยค่ะ เป็นเหมือนดูแบบจากฝรั่งปุ๊บแล้วก็ ทำออกมาเลยคือขับแทรกเตอร์ดัน แต่อย่างอื่นก็คือจะมีผู้รับเหมามาดูแล
อืม
คล้ายๆเหมือนถ้าเป็นเชฟทำอาหารคือพ่อจะเป็นคน จัดรสชาติของอาหาร แต่มาทำในรูปแบบของสนามกอล์ฟ
เป็นใบเตย
อืม
ทำไมมันช่วยกลิ่นปกติมันจะเออมันออกมาเลย
อ๋อหอมเนาะ หอมอืม
อ๋อเป็นเตยหอมค่ะ
นะ เป็นพันธุ์มัน
แต่มันหอมโดยที่มันมันไม่ต้องไปขยี้เอากลิ่นเนาะ
ไม่ต้องขยี้
ผ่านมาก็
แค่เดินผ่านมาก็หอมแต่ไอ้จุ๋มเดินผ่านไปกลิ่นเตยเปลี่ยน
เนี่ยค่ะถ้าเป็น ไดโนเกียว
อยากว่า
เดี๋ยว
เขา
อันนี้ก็คือหนูหนูยังไม่รู้นิสัยใจคอเขาดี ขนาดนั้นว่า เออฤดูกาลนี้แต่ว่ามีพี่ที่เป็นเครือข่ายเหมือนกันอ่ะเขาก็แนะนำว่า ก็ควรจะรดน้ำทุกวัน
อืม
คะแนนโนคิวนี่ราคาดี
ดีค่ะก็
กันเหรอ
ใช่ค่ะ
อันตัวไหนที่
หนูขายเท่ากัน
ต้น
บ้านเราก็ยังว่าแพงเลย
เออต้นใหญ่น่าจะ
ฮะพี่จอนอันนั้นน่ะเหรอ
ต้นนี้น่าจะน่าจะได้เยอะกว่านะต้น
เอ่อไดโน kale นะพี่จอน
คิว
นี่ใช่ไหม ใบลายลายเนี่ยเหรอมันอร่อยไหมอ่ะ
อืม ราคาแพงนะร้อยสี่ร้อย
อ่ามีความมีความนุ่ม กว่าตัวใบหยิก
ขีดละสี่สิบบาท
อืม
แล้วก็ มันเป็นที่นิยมมากกว่าแต่หนูลองไปทะหนูลองไปขายที่ที่ในเมืองอ่ะบ้านเราจะรู้จักแค่ใบหยิกโมโม
อันนี้ใช่ไหมใบนี้
ใช่ค่ะ
กินใบ
กำลังจะทำเป็นเหมือน สาหร่ายอบอะค่ะแต่ว่าเป็นในรูปแบบของผัก
อืมค่ะ อบทั้งอบทั้งใบใช่ไหม
เอ่ออบทั้งใบค่ะแต่ว่าเอาก้านตรงนี้เขาออก
อืม
อ่ามีช่วงที่ไปอบเป็นผงผักอะค่ะ ก็คือปัญหาก็คือต้องเอาก้านนี้ออกด้วยไม่งั้นความชื้น
สีมันจะอ๋อก่อนอืม
ใช่ ถ้าเวลาไปอบกลิ่นนี่จะเหมือนสาหร่าย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอขออนุญาตนะคะขออนุญาต
แล้วก็สีสี ได้ค่ะลองลองชิมดูได้
แล้ว kale นี่มันมีโรคแมลงบ้างไหมมีปัญหา
มีค่ะโรคเนี่ย <laughs> ก็จะมีรากเน่าบ้างมีเพลี้ยก็คือเหมือนคะน้าเลยค่ะ
เขาไม่ค่อยเหม็นเขียวมากเหมือนผักทั่วไปเนาะ
ใช่ แต่ข้อดีของเขาก็คือมันไม่ได้ตัดยอดเลยเหมือนคะน้า
อืม
ตัดใบ
ใช่ตัดใบแล้วก็แตกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
อืม ถ้าสมมุติเราตัดยอดนี้เขาจะแตกขึ้นอีกไหม
ค่ะ ก็จะมีแขนงอะค่ะเนี่ย
อ๋ออ๋อมีแขนงออก
เห็นเห็นบางคนก็เอาแขนงเนี่ยไปปลูกต่อ
อืม
ได้ มันเป็นพืชที่เอ้ยน่าสนใจเหมือนกันตัวเนี้ย
อืม
แต่ต่างประเทศอะเขาเขาเฉยๆแหละแต่บ้านเราก็คือ
อืม
มันแปลกตาดีไม่คิดเออว่ามันจะเออหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอแล้วเก็บยังไง
แล้วถ้าเอาถ้าเอาเส้นใบออกมันก็จะเป็นแผเป็นซิกซี่มันจะไม่ค่อยสวยใช่ไหมหรือยังไงอืม
ใช่ ใช่ค่ะ หมายถึงว่าแต่ถ้าเราไปอบอะพี่ยังไงเราก็ต้องเอามา
อืม
ปั่นบดเป็นผงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ ตอนแรกไม่นึกว่าจะจะอบเป็นแพะเป็นเป็นชิ้นแบบเป็นใบอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็เสิร์ฟแบบนี้เลยอะไรเงี้ย
ได้ค่ะก็จะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่าต้องทำให้ก้านใบตรงเนี้ยเขาแห้งเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืมอ๋อมันใช้มันมีความชื้นเยอะนะอืม
ใช่มันแห้งช้ากว่าแค่นั้น ใช่ค่ะ
อืม
นี่เป็นโรงเรือน หลายปีแล้วนะคะ <laughs> มันจะมีโรงแฝดอีกโรงนึงแต่ว่ามันพังไปแล้ว
อืม
ไข่แล้วใช่ไหม ไข่แล้ว
<laughs>